รวจกลุ่มบาดนี้
เอาเรียบร้อยแล้ว นะเขามาให้มาเอาเดี๋ยวนี้เขาก็ชัดมาเลย
อืม
อื
อืม
แล้วจะจอดรถลากนี่จบ
ม
เกี่ยวกับเวียดมัดทางพวกนักข่าวลาวเขาทางคนลาวนี่นะ
อืม อืม
เวียด
อืม
เนี่ยจุมเจ้าก็ออกไปคิด ไปฮอดก้มนี่ท่ายเอาอีกเนี่ย
อืม
ขยายพ่อแม่ก็เห็นกับเวียดแล้วจุมเจ้าไปจะหับหูนำเจ้า มีแต่นางจ้อยผู้เดียวนะหับหูนะ
อื
โอ้ซั่น
ม
เพราะฉะนั้นในบ้านเขายังไม่ได้หับหูเลย
บ่ เออเนาะถ้าเจ้ามาอยู่ได้ก็ดีคือกันเด้
อืม
บางทองบ่อยากปะเมียเมียอยากปะ
อา
อืม
เอ้ยก็บ่อยากปะผัวผัวอยากปะ
เจ้าป้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้
ยังบ่ได้ปะแต่ว่า
เอาพี่น้องเนาะก่อนอื่นกะทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ ว่าจะเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเราหรือว่าต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพี่น้องเนาะ เอาเปิดภาพมามื้อนี้กะพี่แหละพี่น้องเนาะอยู่เฮือนสาวแต๋วหรือว่าเฮือนน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ย ก็คือตอนนี้ก็โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะ วุ่นวายไปเบิดเลยพี่น้องเนาะ ทั้งเรื่องบ่าวพรเพิ่นพี่น้องเนาะตอนนี้ก็จักสิเอาจั่งใดก็ยังบ่รู้เนาะแต่ที่หลักๆนี่ก็คือ ทาง สาวแต๋วนี่เพิ่นบ่เอาแล้วทางบ่าวพรเนาะพี่น้องเนาะ และบัดนี้ ทาง สาวแต๋วนี่เพิ่นก็สิได้ไปแจ้งในบ้านไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่ารอฟังคำตอบจากสาวแต๋วอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าเกิดเรื่องเกิดราวบัดนี้ก็โอ้ยพี่น้องเนาะที่แรกก็คิดแต่ว่าเรื่อง น้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละที่ว่าพลัดพรากจากกันเนาะเรื่องความรักพี่น้องเอ้ยหากก็มาแสดงความยินดีกับเลา หากก็มาแสดงความยินดีกับเลาบ่โดนพี่น้องเนาะก็มาออกฤทธิ์ออกเดชมื้อวานนี้พี่น้องเอ้ยแต่ทางเอื้อยเพิ่นเว้านี่ก็คือ มีอาการก็ได้เป็นประมาณ 4-5 มื้อแล้วพี่น้องเนาะก็คือมีมื้อนี้แหละที่ว่า ออกอาการหนักเลยพี่น้องเนาะหลังจากที่กลับมาก็แบบทางสาวมุกดาสัมภาษณ์นี่ก็แบบเบิ่งก็เป็นตาย้านนะพี่น้องเนาะแล้วก็เลาก็พร้อมว่าอั่น เลาเว้าสาวแต๋วคันคือเลาบ่อยู่แล้วก็เลาสิพังอิหยังของอิหยังของเลาหั้นแหละพี่น้องเนาะลงในสาวแต๋วนี่โอ้ยอยู่บ่ได้ดอกเลาว่าซี้นะพี่น้องเนาะ ฟังเว้าแล้วก็เป็นตาย้านเนาะเลาว่าสาวแต๋วเฮ็ดหยังนี่เลารู้เบิดเลยเลาว่าจั่งซี้เนาะก็เป็นตาย้านหลายพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ยังควบคุมสติตัวเองบ่ได้เนาะภาคส่วนทางบ่าวพรเราก็ยังอั่น นอนแล้วก็ละเมอเว้าผู้เดียวอยู่พี่น้องเอ้ยทางเราก็ได้แต่เบิ่งห่างๆเนาะย้านแบบเลาอาละวาดพูนพายพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะแล้วก็มีทาง บ่าวไลเพิ่นไปแจ้งตำรวจกุมไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอ้าจั่งใดก็คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้อง FC เบิดซุผู้ซุคนเข้ามาเป็นกำลังแรงใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพื่อเฮ็ดคลิป ต่อไปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วพี่น้องเนาะค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิได้เข้าไปหาทาง นี่ก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปถามไถ่ทาง นี่ก่อนเนาะทางแม่ตู้น้องน้ำฝนไปเยี่ยมยามถามข่าวเลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็คิดมาเรื่องนี้ก็โอ้ยเนาะอันนี้ก็
เอาไปเจอแตวเจอแตวมีตรงนั้นเดียว
เมื่อยใจแทนนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อีโตนหั้นแหละพี่น้องเนาะแบบว่าคือว่ารักกันอยู่ดีๆอยู่ผัดมาเป็นแนวนี้นะพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว
โดย ไปคันซั้นเดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวไปอันนี้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะคือว่าล่าสุดนี่ก็
เพื่อจะให้ยืมยา กันมันบ่แม่นอย่างนั้นหรอก
ทาง
จำมันเป็นไป
เรือนเพิ่นนี่ก็สิขายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทำมาเป็น
โดยไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะโดย
ทางเจ้าหน้าที่หรือ้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังบ่รู้เนาะเว้าซั่นซะ
สบายดีเด อทางนี้เด้อเนาะโดย
แล้วบัดนี้คือก็เว้ากันคือนี่ก็บ่เถิก
อืม
แล้วเฮาจับแล้วเฮาสิไปส่ง โอ้หยุดเด้อ
ให้ตำรวจเขามาเองเลย
มันหาโทษเจวัวยิมเจ้าแล้ว
แม่น
บ่
พวกนักข่าวเนี่ยนักข่าวลาวเฮานี่สูงที่สุด
พ่อเราว่าบ่อยากให้เอาไปส่งด้วยตัวเองมันบ่ถูก
มันบ่เถิกเด้
ทางที่ดีน่ะเอาเจ้า
โอ้
แต่ว่ายิมเจ้ามัดเนาะมัดตีนมัดมือ
หน้าที่น่ะมาเอาเราไปดีกว่าเราว่า อืม
เอาแบบใดแบบนั้น
มัดโด ลงตัวรถเลยเจียดได้
อ้าวเขาก็
อืม
อันนี้เพิ่นใส่กับมือเรียบร้อยแล้วเนาะก่อนเพิ่นสิเอาไป
อันนี้ใช้กับมือก็โอ๊ยอยากไปใช้ไปไอ้ตัวนี้มันเป็นคนหลัดอยู่แล้ว
อา แม่นๆ
อยู่ในสแต
อืม
ขนาดเฮา
ลเขาก็ส
อืม
ก็ยังเป็นคนหลัด
แตลมอบไปอยู่แต่สแตล
อืมๆ
อืมๆก็ให้ขึ้นอยู่กับ ของกฎหมายเพิ่นเนาะ
แม่น
เออทางพ่อเพิ่นเว้าก็
แม่นๆๆ
จับไปมา
คืออยู่
เพราะว่า
ก็ได้
มีเหตุผลเราเว้าค่ะ
เออๆ
ยมเยามันเอาไปรอดแล้วก็มอบให้ทาง
อืม สมมุติว่ากลุ่มขึ้นรถแล้วพาให้เรานั่งดีๆจักหน่อยไประหว่างครึ่งทางเราลงเด้ซะเรา
ตำรวจ
อืม
แบบ เป็นนี่เป็นหั้นมาเด้หั้นนะประมาณนี้เราก็เว้า
อือๆๆ
ยังบ่วิดคือเก่า
แบบนี้ อา
เนี่ยมอบนี่แหละ
อืม
สิเดือดร้อนทางเราคือเก่า
จบรถ
อืม
เราเป็นผู้ไปส่งประมาณนี้นะเราเว้า
ไป ก็ไปแจ้งไปหยังเพิ่นเนาะ
แม่นๆ
อืม
แจ้งแล้ววันนี้ก็คันบ่ฆ่าคนฆ่าหยังตั้งทานคือยิมเยานี่ก็มันจังแล้วไปแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนี่
อืมๆ
ให้มาเอาเรื่องของเพิ่นนะแต่ว่าวิทย์
ข้อยก็เมื่อแล้วเด้เนาะ แม่น
อืม
เลยแต่ว่าบ่ได้ชงบ่ได้วุ่นบ่ได้ว่า
อืมๆๆถูกๆตัว
จบ
อ
นี้ถูกเนาะเห็นดีนำตัว
ืมอือ
อ้าว
นี้นะ
อันนี้ก็ยิมเยาว่าจับอยู่ก็เลยคนยิมเยาเนาะมันจะจับ เดี๋ยวมีเจ้าเดี๋ยวมันคอยมาเชือก
อืม
มีมันแทงคอเจ้ายิมเยาเยอะได้
โอ้
แม่นผู้ใดผู้หนึ่งเป็น
ย้าน
โอ
เนาะโอ้ยคือเว้าหั้นแหละแม่นความเจ้าอยู่
้ คนได้นี่เด้อ ขนาดมานี่เฮาผูกคักได้คันผูกบ่คักมันกัดเชือกนี่มันกัดเฮาอีกเลย
อืม โอ
อืม้
เออๆๆแม่นความลาวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเป็นจั่งใดเด้แม่เฒ่าเราคือเหงาคือหงอยแท้น้อแม่เฒ่านี่
อันนี้ใครแน่เกิด
เออ
บ่ได้ยินมา
ความเกิดความเห็น
เอ้ว
อืมๆ
กัน ไม่ว่าสุกอย่างนี้ที่ละงอก
เราบ่ได้ยิน <laughs> บ่เป็นหยัง
อย่างนี้
แล้วมองเป็นจังได๋คือบ่เหงาหงอยกินฮอด
อืม
ใครว่าโอ้
ผัวบ่มีแต่ผู้บ่าวใหม่
<laughs>
ใครว่าหัวหน้าของร้านแบบมาร้านนึงที่ไปจับให้จับให้เขาไปส่งญี่ปุ่น
เออ อืมเราพังเออ
อืม
นี่นะเลยในบ้านนี่เขาเฮ็ดให้
โอ
เขาว่าทางนี้พวกร้านบ่มีปัญญาก็ตำรวจกุม
้
อื
เขาว่าขึ้นมาเขากลับเลยใช่ไหม
ม อืมๆๆ
อืม
เว้าแล้วว่าแจ้งในบ้านนี่ในบ้านว่าเออเอาบ่ได้แล้ว
เฮาก็
ต้องแจ้งตำรวจกลุ่มบาดนี้
เอาเรียบร้อยแล้ว นะเขามาให้มาเอาเดี๋ยวนี้เขาก็ชัดมาเลย
อืม
อื
อืม
เงินจ่ายจอดรถลานนี่จบ
ม
เกี่ยวว่าวิทย์มัดทางพวกนักข่าวลาวเขาทางคนลาวนี่นะ
อืม อืม
วิทย์
อืม
เนี่ยชุมเจ้าก็ออกไปคิด ไปฮอดก้มเลยถ่ายเอาอีกเนี่ย
อืม
ขยายพ่อแม่ก็เห็นกับวิทย์แล้วชุมเจ้า
อืม
อืม
โอ้ยบ่กล้าเข้าไปหาเพิ่นดอกพ่อเอ้ย <laughs> เออโอ้
บ่ ว่าเพิ่นมาคันว่าพวกเจ้าหน้าที่จับนี่นะจับคนรถคนรางแล้ว
อ้อๆๆๆ
อืม
ถ่ายเอา
แม
คนชุม่เจ้าเมื่อเด้อนี่นั่นนี่
นๆ
บ่ได้อยู่นี่แล้ว
ผักน้ำตัวกลม
โอ
เจ้า
อืม้ อืมอืม
ก็ดีคือกันเนาะถ้าท่าได้เนาะ
โอ้ก็ดีตัวนี้แหละดี
ให้เพิ่นฮู้ซะ
ท่าได้เว้าซั่นซะ
ว่าลูกชายกับเพิ่นนั่นอยู่ในนี่ก็ให้เพิ่นฮู้ซะว่า
อืม
ลูกชายเพิ่นบ่ได้อยู่แล้วว่ามันอาละวาดอยู่ในนี้
อืมๆๆๆ
แล้วละ ที่มีเรื่องยัง
อืม
ว่าขึ้นรถขึ้นรางแล้วเนาะ
คันคือเพิ่นอยากมาพัวพันก็สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะคันเพิ่นบ่อยากมาก็ แล้วแต่เจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะแม่นบ่
บ่เท่านั้นบ่เกี่ยวนะ
เออ
มันยังมากมามันก็ทึกเชือกอีก
อ
มันคนในนั้นแหละ
อืม
ืม
ไม่ว่าจะมาดีมาสร้างศัตรูว่าซั่นน่ะ
อืม
อืมมาสร้างความเดือดร้อนให้บ่
เนาะสร้างเป็นแท้นี่พี่น้องเอ้ย
เรียกว่านอนเนาะกลางวันคืนมิดมันแฟนก็
ตอนนี้เรายังอยู่เรือนล่ะบ่
เออ
โอ้เราอยู่ไสเกาะอยู่นอก
อยู่ในโต๊ะนั่นแหละ
อยู่นอกแล้ว
โอ
อื
เขาไปกว่า
้
ม
กำลังวุ่นวาย
อืม
สร้างเป็นเนาะ
แบบนี้ก็คือเว้าแหน่เนาะเป็นห่วงแต่สาวแต๋วกับลูก มีแต่ว่ามอบคือพ่อเลาเว้าหั้นแหละ
บัดนี้
ไวๆมื้อนี้โลด
ก็นาทีเหรอ
อืม
เจ้ามีแต่ใบโนครัว บัดนี้ฮีตคองเจ้ายังบ่ได้แต่ง
อืม
ไผจะรับฮู้นำเจ้า มีแต่นางจ้อยผู้เดียวนะรับฮู้นะ
อื
โอ้ซั้นบ่
ม
เพราะฉะนั้นในบ้านเขายังบ่ได้รับ้ฮู้ใด
โอ เออๆ
อืม
นั่นได้
ๆยังน่ะซิมนมหลานบ่นะ
มันเป็นอย่างนั้นเอ้ยหลานเอ้ย
อ
แม่นหั้น
เพื
ม
แหละ
ราะว่าพ่อนี่ก็เคยประสบการณ์ล่ะ
เออๆๆ หลายสิ่งหลายอย่างผ่านมาแล้วเนาะ
ไปอยู่นี่บ้านกระเบาเชเนี่ยจนได้ลูกคนหนึ่งอีโลด
อืม
เมียที่สองนี่เมียคนหนึ่ง
เจ้าหั้นบ่
อืม
แล้วไปอยู่กะชีวังเวียงอีกก็ตกอยู่ปีปลาย
อืม
กะชีวังเวียงพ้นเมืองบาแตนพุ่น
จะเป็นทหารบ่แต่กี้โอ้ทหาร
เป็นทหาร
อืม
เก่าบ่
อ
โอ้
แล้วมาทุกคนก็ชักมาอยู่พักยาตกอยู่ชาวปลายปี
ืม
อืม
นั่นเลย
อืม
อืมๆๆ
โยหันเขาก็บอกหัวเติบแล้วบ้านย่างนี่บ่ เหตุกันกับลูกกับเมียที่ปาดคอปาดคอตัวเองหัว
โดย อืม
นั่นกี่ขั้นเห็นมาแล้ว
เอาแล้วเป็นตาย้านเนาะ
ถือว่าหลายแล้วเนาะทางพ่อเพิ่นนี่ก็
อืม ผ่านประสบการณ์มาหลาย
บัดนี้ก็มีแต่ว่ามอบให้ทางเจ้าหน้าที่กลุ่มเพิ่นแม่นบ่พ่อ
โอ้ก็แม่นเลยหน้าที่แหละ
โอ้ที่แรกว่าคันคือว่าเราสิไปส่งนี่บ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
บ่ได้
โอ้ย
พัง
จะเอา
บ่ได้
พ่อเพิ่นเว้า
ดอก
ข้อยก็ว่าสิบอกอยู่เรื่องนี้น่ะมันแบบว่าคือพ่อเลาเว้าหั้นแหละ
แล้วย้านเด้อเนาะ เออ
บ่ได้
มันบ่แม่นแนวเราสิไปส่งเนาะ
บ่แม่นแนวใด
อา
อืม
ມັນບໍ່ແມ່ນຄືເຮົາເຈົ້າຂ້ອຍແບບດີໆເນາະ ເຈົ້າເຮັດຜິດແນວໃດແນວໜຶ່ງ ຂີ້ລັກງັກແງະໃຄຢູ່ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ລາວອາລະວາດເດ້.
ອັນນີ້ມັນອາລະວາດ ຈຸວ່າຈຸເຈົ້າໃຊ້ໂສ້ໃຊ້ຫຍັງ ມັນໂດດລົງແຕ່ລົດ ຖືກມັນຕາຍໃນລົດຈຸເຈົ້າ ຈຸເຈົ້າລົງຄລິກ ແຮງໂທດໜັກເລີຍ.
ຍາດຕິພີ່ນ້ອງລາວນະຊິມາຫຸ້ມ
ພວກນັກຂ່າວກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ດອກ ຄັນຜິດລະ.
ໂອ້ ບໍ່ເພິ່ນຊິເອົາໂທດເຮົາພີ້ເນາະ.
ອ້າວ
ເອົາ ກໍມີແຕ່ວ່ານັ້ນແຫຼະ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຕຳຫຼວດກຸ່ມ ຕຳຫຼວດກຸ່ມເອົາໄປປົດ ເຂົາຈະຂັງໃຊ່ກໍຂັງ ເລື່ອງຂອງເພິ່ນ.
ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນເນາະ.
ເພິ່ນໂທໄອ້ນ້ອງເພິ່ນກໍຊິແລ້ວກໍເພິ່ນ. ນີ້
ແມ່ນຄວາມເຈົ້າຢູ່ຕົວນີ້ກໍເນາະ. ເພິ່ນຊິສົ່ງໄປໃສກໍເລື່ອງຂອງເພິ່ນ.
ຂອງນີ້ເຮົາກໍຄົນລັກຄືກັນ. ເພິ່ນກໍຄົນລັກ ໃຫ້ລັກກໍໄປຊະດີກວ່າ. ນະ.
ໂດຍ ເນາະ ຫາກະມາເສົ້າເລື່ອງນ້ອງທອງໃສ ເພິ່ນມາເປັນເລື່ອງສາວແຕວອີກແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງນັ້ນກະ ໂອ້ຍ ໄດ້ຍິນຂ່າວກະເສົ້ານຳພີ່ນ້ອງ.
ທີ່ວ່າຢາກມີໝູ່ເຈົ້າເນາະ.
ບໍ່ ຜູ້ນີ້ບັດເປັນຄາວດຽວເນາະ ອັນນີ້ແຮງຄັກແນ່ອີ່ຫຼີພຸ້ນ.
ມັນບໍ່ແມ່ນເປັນເຮືອນເປັນຊານ. ຄົນເປັນເຮືອນເປັນຊານຢ່າຟັງຄວາມ
ເຮົາແຫຼະຮູ້ໂຕແຕ່ແມ່ເຖົ້ານີ້ເວົ້າເລື່ອງນ້ອງທອງໃສນີ້. ຖ້າທອງໃສບໍ່ຢູ່ແຫຼະ ໃຜຊິເບິ່ງລູກໆຊ່ອຍລາວບາດ?
ໃຊ່ ນີ້ຫັ້ນ
ນີ້ແຫຼະ ເດັກນ້ອຍນຳມານີ້ແຫຼະ.
ມັນບໍ່ກ່ຽວດອກ. ເລື່ອງລູກຂ້ອຍລາວກໍລູກຂ້ອຍລາວກໍໄປ.
ກໍມີ
ບໍ່ ແບບວ່າ ແບບວ່າເວົ້າພື້ນນີ້ແຫຼະ ແບບວ່າຄືປົກກະຕິນີ້ທອງໃສຢູ່ນີ້ຊິຫາແລງຫາງ່າຍເນາະ ຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນຫັ້ນນະ. ບັດນີ້ພັດລາວບໍ່ຢູ່ ລາວບັດກໍເປັນຫ່ວງ ບັດນີ້ລາວພັດຄາລູກຄາຫຼານຫັ້ນນະ ຈັກໃຜຊິມາສົ່ງມາຍື່ນລາວຫັ້ນນະ.
ກໍເອື້ອຍນ້ອງເຂົານະ ຄັນວ່າບາງນີ້ນີ້ໄດ໋. ອັນນີ້ເພິ່ນວ່າໄດ້ຊະນີ້ ເດືອນສອງກອງເອົາໄມ້ບໍ່ ປັນເຂົ້າປັນນ້ຳໄດ້ເມືອບໍ່ນີ້ກໍໄດ້.
ໃຜເນາະ?
ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ວ່າລູກເຂີຍລາວນີ້ບໍ່? ທອງໃສ
ນີ້ ຕ້ອງຖາມທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນເນາະວ່າຊິແນວໃດ ເພາະວ່າທາງລູກເຂີຍລາວກໍເຮັດນາໃຫ້ຈົນແລ້ວເນາະ ຫຼືວ່າຊິປັນເຂົ້າປັນນ້ຳໃຫ້ບໍ່ ຫຼືວ່າທາງນ້ອງທອງໃສເພິ່ນ
ຕາມເພິ່ນເວົ້າ. ຖ້າວ່າບໍ່ປັນແລ້ວ ແຜນການຂ້ອຍນີ້ ກໍຂ້ອຍຊິເອົາກະໂຕແມ່ເຖົ້າພຸ້ນເດ້ເຮັດເມຍ.
ເອົ້າ
ວ່າຈັ່ງຊັ້ນບາດ
ປັນເຂົ້າໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ.
ເວົ້າໄປເລີຍ
ແມ່ເຖົ້າກໍບໍ່ມີຜົວ.
ເອົ້າ ພໍ່ເຖົ້າແຮງເວົ້າຄັກບາດ.
ເຮັດຢູ່ຢູ່ຫຍັງ ເມຍຕົວເອງກໍໜີແຫຼະ.
ຄົນລະແບບຄົນລະອັນນັ້ນເຈົ້າກໍໄດ້.
ໄປເລີຍ
ໄດ້ດອກ
ບໍ່ມີເງິນຫາຄຳກໍຫາຄົນ
ຄັນແມ່ເຖົ້າຮ້າຍກໍບໍ່ຊິປົບມັນແຫຼະ.
ລາວກໍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍດອກ ລາວກໍເບິ່ງລາວນີ້.
ແນວນັ້ນແລ້ວ
ຜູ້ສອນແຕ່ຜູ້ນ້ອຍນັ້ນແຫຼະ ລາວກໍຮູ້ໆເນາະ ຜູ້ນັ້ນ.
ນີ້ແຫຼະບໍ່ໄດ້. ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຈຸມເຈົ້າເຂົາ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ກ້າເຂົ້າດອກແຕ່ເຮົາ.
ເລື່ອງຢ້ານເຮົາບໍ່ຢ້ານດອກ ຊ່ຳນີ້ຫັ້ນ ເຮົາແຕ່ວ່າເຮົາຢ້ານໃຈບໍ່ອົດ. ບັດມັນເຮັດເຮົາ ເຮົາຈະເຮັດຄືນເລີຍ.
ໂອ້ ຂຶ້ນພໍແລ້ວເນາະ ເຈົ້າກໍໄດ້.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເດ້ ນີ້ ໂອ້ຍ ຢ່າ.
ເອົາ ລູກລາວຄືກັນແທ້ເນາະ.
ເປັນໄດ້ເຈົ້າຍ່າງມາບໍ່ນະ?
ຍ່າງ
ຄືກັນດີວ່າສາວນວນຈະเบิ่งลูกหลาน ลูกหลานกับลูกชາຍ
ຄືກັນ
ເນາະ.
ຍ່າງມາໄດ້ຊິຍ່າງເມືອບໍ່ບັດນີ້ ຄືວ່າຢູ່ນຳແມ່?
ຈັກເພິ່ນຢູ່ກ່ອນ ຍັງບໍ່ໄດ້
ເຈົ້າກໍເກັ່ງເນາະ ຍ່າງມາເລິກໄກ.
ຍ່າງມາເຊີ
ບໍ່ໄດ້ໄກເລີຍ.
ຢູ່ໃສເຈົ້ານະ?
ທາງແວ່ບ້ານໜອງໄຊ.
ຢູ່ບ່ອນເກົ່າບໍ່?
ກິນ ກິນແມ່ເຖົ້າກິນ.
ໄປມື້ກ່ອນບັດບໍ່ເຫັນ.
ໂອ້ຍ ກິນເນາະ ກິນແກງໜໍ່ໄມ້.
ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາ ເຊີນແຊບຕູ້ເອີຍ.
ນັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າຂ້ອຍເອົາເມຍມານີ້ ຂ້ອຍຈຶ່ງຫາເອົາເມຍເຖົ້າ ໃຄແນ່ ມັນຕອນມັນເຮົາກິນແກງມັນນ້ຳມັນເຂົ້າຊົດ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ
ເພິ່ນກໍຫາຂຸດຈະຫຼອກຈະຫຼໍໄປຫາໜໍ່ໄມ້ລານນີ້ແຫຼະ.
ຕູ້ກໍເວົ້າໃຫ້ແມ່ເຖົ້າລາວ
ແບບວ່າຜູ້ອັນນ່າ ຜູ້ນ້ອຍນີ້ກໍໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ເອົາບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ເປັນຫຍັງ?
ຢູ່ໄປເນາະ. ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຮັດອີ່ຫຍັງໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພັດເປັນແນວນີ້ ມີບຸນແລ້ວບັດຍ່າງໜີເນາະ ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວກໍ
ເພິ່ນບໍ່ເອົາບຸນ
ອາດຈະເປັນແບບກຳລາວຫັ້ນແຫຼະ.
ຈິດໃຈໃຜມັນ.
ຫ້າມບໍ່ໄດ້ເນາະ ໂຕນີ້.
ຫ້າມບໍ່ໄດ້ ໄປ ບໍ່ຕາຍຍັງວ່າກັບມາຢູ່ວ່າຄົນເຮົາ
ໄປຢູ່ພຸ້ນ
ກໍຕາຍແລ້ວກໍແລ້ວ.
ສົງໄສກຳນັ້ນແຫຼະ ໂທມາມື້ນັ້ນ ເອີຍ ຫັ້ນໂທໄປຫາເພິ່ນ ໂທຫາເຂົາຫັ້ນແຫຼະ ໂທຫາໝູ່ ແລ້ວໝູ່ວ່າ ເອີຍ ເບິ່ງໃນຊາວພົນນີ້ໃຫ້ບໍ່ມີເງິນໃຫ້ເພິ່ນຫັ້ນ 450 ບາດ ບິນມໍເຕີໄຊຢູ່ໄທຫັ້ນເດ້.
ໃຜໂທມາ? ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍ?
ເອີຍ ໂທໄປຢູ່ໄທພຸ້ນເດ້.
ໂອ້ ເຈົ້າບໍ່ໂທ?
ໂທໄປຫາໝູ່ແຖວນັ້ນຫັ້ນລະ ເຮັດງານ ແລ້ວຊາວພົນຫັ້ນແລ່ນໄປຫາໝູ່ຢູ່ແຖວນັ້ນ.
ໂອ້
ວ່າຊ່ອຍແດ່ ເຮົາບໍ່ມີລົດ ບໍ່ມີເງິນວ່າ ເສຍຄ່າລົດໄທລົດຈັກຫັ້ນ ຄ່າບິນເພິ່ນນະ 450 ບາດ.
ໂອ້
ບໍ່ມີແລ້ວກໍໃຫ້ໝົດຄືນມື້ນັ້ນຫັ້ນ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍສັກຄູນປະມານມື້ອື່ນລະ ແມ່ກໍມາເອົາ ບໍ່ແມ່ນແມ່ ຈັກຜູ້ໃດກໍໄປແລ້ວ.
ໃຫ້ຫຍັງນະ ໃຫ້ເງິນບໍ່? ໂອ້ ສາວແຕວລະເອົາເງິນໃຫ້ຜົວນະ 200,000.
ບໍ່ ຕາມເງິນ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າມັນເລວນະ
ມັນເລວຈະໄດ້ເງິນນຳເມຍຫັ້ນ ເມຍອັນໃດຈະຊື້ຂະໜົມໃຫ້ລູກ ຊື້ນົມມັນລະ.
ໂອ້ ທີແລກບໍ່?
ກໍພັງໄປເນາະ ວ່າໃດກໍອີບາບລາວ.
ກຳນ້ອງ ກຳເອື້ອຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້ອີກ.
ເອົາເມຍໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນເມົາກໍຄັກຢູ່ເວີຍ.
ຈັກມື້ໃດຊິໄດ້ມາຢູ່ເຮືອນແມ່ເຖົ້າຫຼັງນີ້.
ໂອ້
ເອື້ອຍກໍ
ຄືໂຕເນາະ ເນາະ ຖ້າເຈົ້າມາຢູ່ໄດ້ກໍດີຄືກັນເດ້.
ເອົາທອງ ບໍ່ຢາກປະເມຍ ເມຍຢາກປະ. ເອື້ອຍກໍບໍ່ຢາກປະຜົວ ຜົວຢາກປະ.
ເຈົ້າປະແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້?
ຍັງບໍ່ໄດ້ປະ ແຕ່ວ່າຍັງຕົງເຕງຢູ່.
ເຈົ້ານະຢາກປະຜົວ?
ບໍ່ໄດ້ຢາກປະ ແຕ່ຜົວຢາກປະເອື້ອຍ ແບບນີ້ນະ.
ເອົ້າ ເປັນແນວໃດເອື້ອຍ?
ຜົວຢາກປະ
ຜິດກັນຄູ່ມື້ຫັ້ນແຫຼະ ແບບນັ້ນແຫຼະ ວ່າລົງຄລິບ
ເນາະ ນັ້ນກໍ ຜົວນ້ອງວ່າເອື້ອຍບາດ.
ເອື້ອຍກໍຍັງຢູ່
ຜູ້ນ້ອງລາວພັດປະຜົວ ບາດຜູ້ເອື້ອຍຜົວຢາກປະ. ເອົາແລ້ວ
ມັນກໍສະຫຼັບກັນແບບນີ້ແຫຼະ. ຢາກຊ່າງຢາກຊາກັບລູກຜົວຄົນນີ້ ບາດລູກຜົວກໍບໍ່ຢາກຄິດແບບນັ້ນ.
ຢາກປະກໍປະ ເຈົ້າກໍໜີອອກມາ.
ລາວພັດບໍ່ຢາກປະຊີ້ນະ ເອື້ອຍນວນ ແບບ
ວ່າເມື່ອມາເມື່ອວານນີ້ ມື້ນີ້ກໍແມ່ວ່າ ໄປລູກແມ່ ເມືອໄປຫາພໍ່ເຮົາແຫຼະ.
ບໍ່ຢາກປະກໍເຈົ້າຊິຢູ່ໄດ້ບໍ່? ເອົ້າ ຂ້ອຍຊິຖາມໃຈເຈົ້າ ເຂົາບໍ່ມີໃຈໃຫ້ເຮົາເດ້ ຊິຢູ່ໄດ້ບໍ່ລະ? ເຈົ້າກໍກະວ້າກະເວຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ຄິດອີ່ຕົນລູກຫັ້ນແຫຼະເນາະເອື້ອຍເນາະ ລູກເພິ່ນຍັງນ້ອຍ
ຊ້ຳ. ນ້ອງນຸ່ງເອີຍ ເອົາ
ເຂົາບໍ່ມີໃຈໃຫ້ເຮົາ ກໍຢູ່ໄປ
ເພິ່ນໄປຕິດຜູ້ສາວບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ເອົາກໍເປັນເອົາ ປະໃຫ້ຜູ້ຍັງ ປະຄືບຸ້ງຄືຕານີ້ ແມ່ນ.
ເພິ່ນລົງໃຫ້ຮ່າງກາຍບໍ່?
ລົງ ກໍລົງຄລິບມື້ນັ້ນ ລົງຄລິບແລ້ວເພິ່ນວ່າໄດ້ ກໍຕີແນ່ນອນລູກຜົວ ແລ້ວບັດນີ້ເວົ້າຄວາມກັນບໍ່
ຝຣັ່ງບໍ່ເປົ່າຫຼື
ຫັ້ນກ່ອນ ຖ້າວ່າສົມມຸດວ່າມາແຕ່ນີ້ຕອນໄປດ່າລູກດ່າຜົວຄືເກົ່າ ເພິ່ນກໍຈົ່ງເອີຍເມືອຢູ່ພີ້ຫຼາຍລະ ບັດນີ້ ຄ່າຫົວເງິນ 5 ລ້ານຫັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງຈັກຢ່າງ ກໍມາຢູ່ພີ້ລະລະ ເອີຍກໍຍັງກໍ ເອີຍຍັງຢູ່ຕົງແຕງຢູ່.
ມັນຢູ່ບໍ່ໄດ້ຈຸດທີ່ວ່າລູກຜົວຕີ.
ເອົາ ບັດເຮືອນຢູ່ພຸ້ນບໍ່ແມ່ນເຮືອນເອື້ອຍບໍ່ຊະ?
ເຮືອນເຮັດກັບພໍ່ເຖົ້າ ທາງລູກຜົວຫັ້ນ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍຊ່ອຍເອີຍຢູ່ປະມານ 600 ດອນ.
ເອີ
ເພິ່ນຊ່ອຍ
ຫຼືວ່າລາວມີເອື້ອຍນ້ອງຕ່າງປະເທດບໍ່ລາວນະ?
ບໍ່ ເອີຍນີ້ເຂົາຊ່ອຍເອີຍນີ້.
ໂອ້ ຊ່ອຍເຈົ້າ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍທາງຜົວ ຊ່ອຍເອີຍນີ້. ຊ່ອຍເອີຍ 600 ດອນ. ໃຫ້ແຕ່ເບັດຫັ້ນ 2 ລ້ານ ໃຫ້ເທື່ອທີສອງກໍ 10 ລ້ານ 5 ແສນ ເພິ່ນແຕ່ງໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍ. ແມ່ເຖົ້າໝູ່ຄູ່ນັ້ນແຫຼະມາໃຫ້ ໃຫ້ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານຢູ່ກັບລູກກັບຜົວລູກເອີຍ. ແລ້ວສຸດທ້າຍກໍ
ກໍມຸນໄປກໍມັກນະ
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫວັງດີປານໃດນະ ເຮັດແລ້ວກໍເພິ່ນບໍ່ຢາກເຮັດແລ້ວ ເຮັດກໍເປັນເງິນເພິ່ນໝົດ ແມ່ນຫຍັງກໍເງິນເພິ່ນໝົດ. ແຜ່ນຖອກແຜ່ນທານກໍວ່າເງິນເພິ່ນໝົດ.
ອ້າງມາເບິດ.
ໂດຍ.
ເອົາເອີຍ ສົມມຸດວ່າປະກັນຊີ້ ຊຸເຈົ້າເປັນຜົວເມຍ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ອັນແບ່ງສິ່ງສົມສ້າງບໍ່ຊະ?
ຈັກແຫຼະ.
ທັງທີ່ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຜິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍເວົ້າຕໍ່ໄປຫັ້ນແຫຼະ ລອງເບິ່ງ.
ມັນຕ້ອງໄດ້ແບ່ງກັນ ລູກເຕົ້າເຕັມຍາບໆຢູ່ເດນີ້. ມັນຊິແບບວ່າເຈົ້າຊິມາໂຕເປົ່າ ອຸ້ມລູກມາພີ້ບໍ່ໄດ້.
ຮັບຜິດຊອບເນາະ.
ສາທຸ ຖ້າໄດ້ກໍ
ມັນຕ້ອງໄດ້ເດ້.
ເອົາແຕ່ເງິນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເງິນແຕ່ເພິ່ນຊ່ອຍເອີຍຫັ້ນ ສາທຸ ຖ້າໄດ້ທາງນັ້ນກໍຢ້ານມັນບໍ່
ມັນຕ້ອງໄດ້ເນາະ.
ຕ້ອງແບ່ງສ່ວນຫຍັງ
ແມ່ນເນາະ. ອີກຢ່າງໜຶ່ງມາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ແມ່ນຄົນຜິດ ບັດນີ້ຄົນທີ່ຜິດຄືລາວບັດນີ້.
ເຈົ້າກໍຊິໄດ້ຫຼາຍກວ່າລາວ ເວົ້າຊັ້ນຊະເນາະ.
ບັດເຈົ້າບັດມີລູກມີຫຍັງບັດນີ້ ເຈົ້າຊິມາໂຕເປົ່າກັບລູກກັບເຕົ້ານີ້ບໍ່ໄດ້.
ແຕ່ຊາວບ້ານເຮົານີ້ ຖ້າວ່າບໍ່ຜິດນີ້ ມັນຕ້ອງມີແບບຄ່າລ້ຽງລູກອີກເດ້ເອື້ອຍ.
ເອີ ກໍເມື່ອຍ ຄູ່ມື້ເມື່ອຍຈົນມານອນນຳແມ່ເຖົ້ານີ້.
ຄິດນຳເລື່ອງເຈົ້າຂອງມາ ຍັງມາຄິດນຳພີ້ອີກເນາະ.
ມາທາງນີ້ກໍຍຸງທັງນ້ອງກໍ
ໄດ້ຍິນຂ່າວບໍ່ດີອີກ.
ຊີວິດເອີຍກໍແຍ່ແລ້ວ ໄປມາໃສ່ນ້ອງອີກ ຈະໄດ້ເພິ່ງນ້ອງກໍເຮືອນຊານບ້ານກໍບໍ່ມີແລ້ວ.
ແຕ່ກ່ອນຍັງວ່າດີໃຈເນາະ ຍັງວ່າໃຄແນ່ເນາະ. ຍັງວ່ານ້ອງນຸ່ງມີເນາະ.
ນ້ອງດີ ນ້ອງມີກໍເອີຍກໍໄດ້ກິນນຳ. ນ້ອງດີກໍນ້ອງກໍເອີຍກໍດີໃຈ ແຕ່ວ່າໄດ້ຍິນຂ່າວບໍ່ດີແລ້ວ ເອີຍກໍທຸກ. ຖ້າວ່ານ້ອງໄດ້ດີກໍເອີຍກໍດີໃຈແລ້ວລະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ກໍທຳມະດາແຫຼະເນາະ ບໍ່ວ່າໃຜ
ໃຊ້ເຮືອນໄດ້ບໍ່ ເຮືອນສາວພົນ ໂອ້ຍ ໃຊ້ເອີ້ນສາວພົນນະໄດ້ເຮືອນໄດ້ງາມແລ້ວ ໄດ້ຜົນໄດ້ເຮືອນໄດ້ ເອີ ກໍດີແລ້ວ.
ເສຍປຽບເນາະ.
ກໍໄປເບິ່ງນ້ອງກໍມີຂອງຢູ່ຂອງກິນນຳນ້ອງ ນ້ອງໃຫ້ກໍດີໃຈແລ້ວ.
ແມ່ນເດ້.
ຄືມາແບບນີ້ພັດຈັກໃຜຊິເພິ່ງໃຜແບບນີ້ເນາະ.
ຈັກໄປທາງໃດບັດນີ້.
ຈັກໃຜຊິເພິ່ງໃຜເນາະ ມາເປັນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ວ່າພະເວຄືວ່ານະ.
ພໍ່ກໍບໍ່ມີ ມີແຕ່ແມ່ຜູ້ດຽວແບບນີ້.
ລາວກໍເຖົ້າແລ້ວເນາະ ອາຍຸ
ເຖົ້ານີ້ກໍພາເພິ່ນໄປເສຍຄ່າໄຟ ກໍພາເພິ່ນລົດລົ້ມຊະ.
ເອົ້າ
ລົດລົ້ມຢູ່ກັບວັນອັນນັ້ນແຫຼະ.
ເຈັບບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເຈັບປານໃດ ຫຼານນັ້ນແຫຼະຕົກນ້ຳຂີ້ຕົມ.
ຜູ້ນ້ອຍນີ້
ໃນຕະຫຼາດຫັ້ນໂດຍ.
ລູກສາວຝົນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ມາເລີ່ມເດີ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ກະບາບເນາະ.
ຊື້ເສື້ອໃຫ້ ບໍ່ວ່າລູກໃຫ້ຫຼານບໍ່ຫຼານ.
ຮອດ 2 ປີແລ້ວບໍ່ຫະ?
ຢາເຫຼືອ
ຍັງອີກ 2 ເດືອນ.
ຢາຕົວໃຫ້ຢູ່.
ໂອ້ ເພິ່ນກໍຄົນໂຕນ້ອຍເນາະ ແບບວ່າ
7-8 ເດືອນ.
ນົມກໍຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເວົ້າແລ້ວກໍກິນແບບບໍ່ພຽງພໍເນາະ ຕາມພະລະຄະລີຫັ້ນນະ.
ອັນນີ້ກໍຍັງວ່າມີພໍ່ ຖ້າບໍ່ມີພໍ່ແຮ່ງໜັກກວ່ານີ້ ຂອງຢູ່ຂອງກິນແຮ່ງບໍ່ມີ.
ແມ່ນແຫຼະ. ຈັກໃຜຊິຫາໃຫ້ເນາະ.
ເນາະ.
ຍາຍບັດລາວບັດເຖົ້າແລ້ວບັດນີ້ ລູກຫຼານບັດ
ໃຜຊິຫາໃຫ້. ເອີຍ ກໍຢູ່ເຮືອນຜົວ ຖ້າວ່າຜົວມາພີ້ກໍ
ເມື່ອຍເນາະ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງ
ຕັດສິນໃຈຜູ້ຍາກ ບໍ່ຖືກກັບໃຜກໍເນາະ ບອກບໍ່ຖືກເນາະ.
ເອື້ອຍນະມີລູກສອງຄົນບໍ່ເອື້ອຍ?
ບໍ່ ສີ່.
ສີ່ ອໍ
ຜູ້ລະສີ່ຄົນ.
ຍິງສອງຊາຍສອງ.
ຫົວພຽງຫົວແລ້ວເນາະ ລູກເຈົ້າເນາະ ຫຼຸດລາຍກັນເລັກນ້ອຍ.
ໄອ້ດາວບັກຂາວກອງເພັດ.
ອໍ ດາວບັກຂາວກອງເພັດ <laughs> ຄັກແນ່
ເນາະ. ມ່ວນ
ເອີ
ເນາະ ມີຈັ່ງໃດກໍມີແຕ່ສູ້ຫັ້ນແຫຼະເອີຍ ເຮັດແນວໃດມັນເກີດຂຶ້ນແລ້ວເນາະ ອີ່ຫຍັງກໍເປັນຕາເມື່ອຍ ເຮົາກໍໄດ້ຟັງແລ້ວກໍເປັນຕາເມື່ອຍນຳ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ.
ບໍ່ວ່າໃຜມີອຸປະສັກທັງນັ້ນແຫຼະ. ມີແຕ່ສູ້ແລ້ວກໍລ້ຽງດູລູກເນາະ. ອີ່ຫຍັງມັນເກີດກໍເກີດ ເຮັດແນວໃດປ່ອຍມັນໄປ ເຮັດແນວໃດຊະ ມັນຫ້າມມັນບໍ່ຢູ່ເດ້ຊະເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດ
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້
ກັບປ້າເດີເດີ.
ໂດຍເດີ.
ສາທຸ ເອີຍ ສົມພອນປາກຄືກັນເນາະ ພອນໃດດີກໍຂໍໃຫ້ເກີດກັບເຈົ້າຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ. ປ້າ ດຽວອັນນະ ອັນໃຫ້ອັນເຖົ້ານ້ອຍນະ ດຽວໄປເອົານົມນຳປ້າ ດຽວຊິເອົານົມໃຫ້ປ້າ. ລະ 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 ໄປ ໄປເອົານົມນຳເອື້ອຍປ້າ.
ທຸຍາເດີລູກເດີ ໄປເອົາ
ປ້າ ປ້າ ມາພີ້ປ້າ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັດພາບມາທາງນີ້ແລ້ວ ກໍຍັງເວົ້າຜູ້ດຽວລາວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງນ້ອງ ອັນນະ ທາງຜົວສາວແຕວເພິ່ນ. ເອົາລົງອະ ທຸຈ້າ ທຸຈ້າ ເຮັດໄດ້ທຸຈ້າ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ
ກອງເພັດ ຂາວ ໄອ້ດາວ.
ໂອ້ ນີ້ບໍ່ລູກເອີຍນະ? ໂດຍ ໂອ້ ລູກກໍແຊໆຢູ່. ໂດຍ ໂດຍ ເອື້ອຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໃຫ້ລວຍ
ໂດຍ ສາທຸເນາະ. ໄປກັບປ້າກ່ອນເດີເອື້ອຍເດີ ເປັນເດີ. ໂດຍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະສາວມຸກດາກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາໄປກ່ອນ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.